สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูเป็นแนวทางเนาะ ว่าไพ่จะ ชี้แนวทางอะไรให้เราได้บ้าง เราดูเป็นแนวทางกันนะคะ ก่อนอื่นยายก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ยายนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ที่เป็นกำลังใจให้ยาย เรามาดูเป็นแนวทางนะว่าวันนี้แนวทางของไพ่จะออกมาเป็นแบบใดเนาะ ความเก่งความ มีความรู้มีความสามารถ เฉพาะตัวของคุณเลยที่จะผ่านเรื่องราวยากๆไปได้ นะคะ ความที่คุณเป็นคนเก่งนะคะ ผ่านเรื่องราวยากๆไปได้เป็นคนกระตือรือร้นความหวังที่จะสร้างผลงานสร้างทุกอย่างสร้างอาชีพสร้างการงานสร้างตัวนะคะ คุณเป็น คนที่มีความมานะมากมากเลย การที่จะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการเนี่ย ภาวะแวดล้อมของคุณมีส่วนส่งเสริมคุณด้วยนะคะ เป็นสัญญาณที่ดีเลยวันนี้ ในการสื่อสารติดต่อเจรจานี้คุณเป็นอันดับหนึ่งเลยเรื่องยากๆกลายเป็นเรื่องง่ายนะคะ ขอให้คุณ ใช้โอกาสนี้โอกาสที่ กำลังจะเกิดขึ้นมานี้เป็นโอกาสที่ดี โอกาสที่คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณมีความสุข ไม่ว่าจะเรื่องใดนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใด ต้องใช้ ดุลพินิจของเราด้วยว่า ทำแล้วมีความสุขไหมนะคะ ถ้าทำแล้วมีความสุขทำเลยค่ะ ทำแล้วเรา มีความรู้สึกดีนะคะ ทำเลยช่วงนี้ดูมาแล้วนะคะว่า ทุกอย่างที่คุณผ่านมาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสุขในชีวิตนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่า โอ้โห The Lover ขึ้น สวยงามมากค่ะ ชั่วโมงนี้เวลานี้คุณมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะ พบเจอ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ในช่วงนี้ยายเปิดมาทีไรก็รู้สึกจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยายขออวยพรเลยนะคะ เรามาดูกันว่า สิ่งที่คุณคิดคุณหวังคุณตั้งใจไว้ คุณมีโอกาสสานต่อก้าวต่อไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบเจออะไรตอนนี้คุณมีโอกาสสานต่อและก้าวต่อไปนะคะมีช่องทางทุกอย่างเลยมีโอกาสนะคะ แสงสว่างจาก ด้านอยู่ไกลๆเนี่ยเห็นไหมคะคุณมีโอกาส เติบโตแล้วก็ไปถึง หนึ่งเหรียญอัศวินเหรียญเนี่ย คุณสามารถสุขสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจนะคะเพราะคุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์นะคะเรามาดูกันความสุขความสมหวังรออยู่ปลายทางเลยค่ะรออยู่ปลายทาง ขอให้คุณ ใช้สติ ของคุณใช้ดุลพินิจของคุณนะคะความสุขเกิดขึ้นแน่ค่ะไม่ว่าทั้งเรื่องรักเรื่องงานเรื่อง ครอบครัวทุกอย่างเลยถึงมันจะเป็นงานยากนิดนึงแต่คุณก็ มีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดที่แบบ ไม่เหมือนใครไงไม่เหมือนที่จะว่าจะทำแค่นี้อะไรแค่นี้คุณมองการไกลคุณไปถึง ความสุขของคุณเลยคุณเป็นคนมุ่งมานะนะคะที่จะสร้างครอบครัวคุณมีครอบครัวอยู่แล้วคุณก็มุ่งมานะที่จะพา มองเป้าหมายไปข้างหน้าเลยคุณความสุขสมหวังนะคะในชีวิตของคุณได้เกิดขึ้นแน่ค่ะ ปัญหาทุกอย่างร่วมมือกันค่ะใช้ความเป็นคนสุขุมรอบคอบคิดให้ลึกๆความรักเกิดขึ้นค่ะในสิ่งรอบตัวคุณ ความรักจะเกิดขึ้น ทุกคนจะห้อมล้อมและรักคุณถ้าคุณใช้ความ นิสัยเหมือนผู้ใหญ่นะคะใช้ดุลพินิจที่ดีใช้ความคิดที่ดีใช้คำพูดที่สร้างสรรค์นะคะเหมือนพระราชานะคะคุณก็จะมีโอกาส ก้าวไปข้างหน้าสุขสมหวัง นะคะขอให้คุณโชคดีโชคดีสิ่งที่เกิดขึ้นมาต่อหน้านี้คือเป็นแนวทางนะคะว่า ช่วงนี้คุณสามารถ สร้าง ผลงานสร้างครอบครัวที่อบอุ่นสร้างชีวิตที่ดีของคุณด้วยสติปัญญาของคุณนะคะขอให้คุณโชคดีโชคดีค่ะกับ พลังงานดีๆนี้ขอให้ทุกคน สุขสมหวังนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆสวัสดีค่ะ